มีพี่ๆสอบถามเข้ามาเยอะครับยันฮีทีเซอร์ถ้าใช้แล้วไม่เห็นผลเนี่ยขอคืนเงินได้หรือเปล่า จริงๆเราสามารถคืนเงินให้ได้นะครับสำหรับพี่ๆที่ไม่เห็นผล แต่ว่าการคืนเงินเนี่ยจะมีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะ และอาจจะยุ่งยากสำหรับพี่ๆครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเบียร์มั่นใจมากๆเลยครับ ว่าจากที่พี่ๆจะมาขอคืนเงิน พี่ๆอาจจะกลับมาซื้อเยอะกว่าเดิม และอาจจะทำให้ของไม่พอส่งด้วยซ้ำครับ ซึ่งตัวนี้เบียร์แนะนำให้ใช้ต่อเนื่อง สองถึงสาม เดือนเลยครับ เพราะหลายคนนะครับมักจะเข้าใจผิด เพราะไปเจอโฆษณาชวนเชื่อ ว่าใช้ หนึ่ง เดือน ผมดกดำขึ้นเต็มหัวนะครับผมยาว สามสิบ เซนซึ่งในความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมของคนเราเนี่ยจะใช้ระยะเวลา สองถึงสาม เดือน ถึงจะยาวขึ้นมา หนึ่ง เซนแต่พี่ๆไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะตัวนี้ลูกค้าของเบียร์กลับมารีวิวในทางบวกทุกคนเลยครับ เพราะมีงานวิจัยรองรับและที่สำคัญคุณหมอเจ้าของสูตรทดลองกับตัวเองครับ ว่าช่วยให้ผมขึ้นจริง งอกจริง และขึ้นอย่างแข็งแรงด้วย ใครที่สนใจอยากลองนะครับ ไม่ต้องเชื่อเบียร์พี่ๆกดสั่งซื้อได้จากหน้าโปรไฟล์ของเบียร์ได้เลยครับ สั่งซื้อกับเบียร์มั่นใจได้เลยว่าได้รับของแท้จากโรงพยาบาลยันฮีครับ